นอนน้อยแต่นอนนะ มีผลนะจ๊ะกับสุขภาพ พบกันในคลับสุขภาพกับอออสค่ะ
คลับสุขภาพกับอออ๊อด
เคยมีอาการแบบนี้ไหมคะ มึนงงหลังจากตื่นนอน ไม่อยากลุกจากเตียงเลยค่ะ เซ็ง เบื่อ มีการตัดสินใจค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็รู้สึกง่วงนอนทั้งวัน อาการแบบนี้นะคะ มักจะพบได้ในผู้ที่นอนน้อยค่ะ คนเราใช้เวลา1 ใน 3 ของชีวิตเป็นการนอนค่ะ จริงไหมคะ ลองคำนวณดูสิคะ ในระยะเวลา 24 ชั่วโมง 1 วันนะคะ คุณนอนกันกี่ชั่วโมงแล้ว บางคนก็จะบอกว่านอนน้อยมาก บางคนบอกอุ้ยฉันนอนได้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนถือได้ว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ การนอนนั้นเนี่ยช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ร่างกายเกิดการพักอย่างสูงสุด ประโยชน์ต่อมาของการนอนนะคะ ก็คือในเรื่องของการเก็บสะสมพลังงานค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาของการนอนเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงานเท่าไหร่แล้วนะคะ พลังงานที่ใช้นั้นเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่เพื่อใช้ในการทำงานของอวัยวะภายในเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของการเต้นของหัวใจ การรักษาความดันโลหิต การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย การทำงานของสมอง นอกจากนั้นแล้วนะคะ การนอนยังช่วยให้เรามีการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมกับภายนอกได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังสามารถที่จะรักษาอุณหภูมิของร่างกายได้ด้วย นอกจากนั้นแล้ว การนอนที่ถูกต้องและเพียงพอนะคะ จะช่วยในเรื่องของการชะลอความชราได้ด้วยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะในขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนจะมีฮอร์โมนหลั่งออกมาค่ะ ฮอร์โมนที่หลั่งออกมาที่สำคัญมากมีชื่อเรียกว่า growth hormone ค่ะ growth hormone ทำหน้าที่ ในการเสริมสร้างภูมิต้านทาน พัฒนาสมอง แล้วก็คงความเป็นหนุ่มเป็นสาวให้เราค่ะ growth hormone ผลิตมาจากต่อมใต้สมองนะคะ การที่มี growth hormone มากๆ ร่างกายก็จะแข็งแรงค่ะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามี growth hormone น้อยๆนะคะ ก็จะพบว่าเราจะมีความเสื่อมเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วค่ะ การหลั่ง growth hormone นะคะ จะสูงสุดในช่วงเวลาตั้งแต่ 23 นาฬิกาจนถึงตีหนึ่งของอีกวันหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าต้องการให้มี growth hormone หลั่งออกมามากๆ จะต้องรีบเข้านอนค่ะ อย่างน้อยนะคะ เวลาในการเข้านอนควรจะก่อน 22 นาฬิกา คือยังไงก็ตามไม่ให้เกิน 23 นาฬิกา ไม่เช่นนั้น growth hormone ก็จะหลั่งออกมาน้อย นอกจาก growth hormone แล้วนะคะ ฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งที่มีผลในเรื่องของการนอนหลับ มีชื่อเรียกว่าเมลาโทนินค่ะ เมลาโทนินตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายทำให้เรานั้นเนี่ยนอนหลับได้สนิทดีค่ะ ในคนที่ขาดเมลาโทนินก็จะนอนไม่ค่อยหลับค่ะ กระสับกระส่าย ปัจจุบันก็อาจจะมีการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมลาโทนินเนี่ยมาช่วยในการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะคะ การนอน นอกจากจะช่วยในเรื่องของการชะลอความชราแล้วหรือว่าลดการเสื่อมของเซลล์แล้วนะคะการนอนยังมีผลต่อการลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักด้วยค่ะเป็นยังไงเหรอคะเราพบว่าในขณะที่เรานอนหลับนะคะการนอนหลับที่เพียงพอจะทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนที่มีชื่อเรียกว่าเลปตินออกมาฮอร์โมนชนิดนี้นะคะจะเป็นฮอร์โมนที่ไประงับในเรื่องของความอยากอาหารค่ะจึงทำให้เรานั้นทำไมคะไม่รู้สึกหิวและที่สำคัญก็คือไปกระตุ้นการเผาผลาญอาหารเพราะฉะนั้นคนที่นอนอย่างเพียงพอฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งออกมามากเมื่อหลั่งออกมามากเราก็ไม่หิวค่ะแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะการที่เรานอนน้อยจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งออกมานะคะฮอร์โมนชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเกรลินค่ะฮอร์โมนนี้นะคะจะทำให้เกิดความอยากอาหารค่ะแล้วก็ส่งผลทำให้ร่างกายนั้นเนี่ยต้องการพลังงานตลอดเวลาจึงทำให้เราทำไมคะหิวไงคะเพราะฉะนั้นยิ่งนอนดึกเป็นยังไงคะยิ่งหิวเห็นป่ะเพราะฉะนั้นการนอนดึกทำงานมากนะคะก็จะมีผลต่อในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนแล้วก็มีผลทำให้เราทำไมคะน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเห็นไหมคะการนอนไม่ว่าจะนอนมากหรือนอนน้อยก็มีผลต่อน้ำหนักเราได้ดังนั้นต้อง balance ค่ะต้องมีความสมดุลนะคะในเรื่องของการนอนที่เพียงพอ อย่างแรกนะคะที่อยากแนะนำก็คือในกลุ่มเครื่องดื่มจริงๆแล้วทุกๆครั้งที่คุยกันก็จะบอกว่าให้ดื่มน้ำเปล่าที่สะอาดใช่ไหมคะในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายแต่ถ้าต้องการที่จะให้เราหลับสบายก่อนนอนก็อาจจะเลือกเป็นเครื่องดื่มอุ่นๆอาจจะเป็นประเภทชาก็ได้ค่ะชาที่แนะนำนะคะอยากให้ลองดื่มดูนะคะก็คือชาคาโมไมล์ค่ะ ชากลุ่มนี้นะคะก็จะมีสารที่มีชื่อเรียกว่าทรีอานินค่ะสามารถที่จะลดความเครียดได้เพราะฉะนั้นการได้จิบชาคาโมไมล์อุ่นๆนะคะก็อาจจะทำให้เรานั้นเนี่ยหลับได้ดีขึ้นค่ะสำหรับอาหารนะคะก็อยากจะแนะนำว่าถ้าต้องการนอนหลับก็ควรจะเลือกอาหารในกลุ่มที่มีสารทริปโตเฟนซึ่งเป็นกรดอะมิโนค่อนข้างสูงๆนะคะเพื่อจะช่วยในเรื่องของการไปช่วยในการสร้างสารให้ความสุขซึ่งมีชื่อเรียกว่าเซโรโทนินค่ะสารตัวนี้นะคะเมื่อหลั่งออกมาแล้วจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะไม่เครียดนะคะและที่สำคัญเซโรโทนินยังมีผลในการสร้างเมลาโทนินที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะดังนั้นอาหารกลุ่มไหนที่มีทริปโตเฟนสูงๆนะคะก็ได้แก่โยเกิร์ตค่ะแอปเปิลบรอกโคลีหัวหอมแม้แต่อัลมอนด์ก็สามารถเลือกทานได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงก็สามารถช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าแมกนีเซียมจะไปลดในเรื่องของอะดรีนาลีนนะคะอะดรีนาลีนจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกตื่นเต้นหัวใจทำงานเร็วเราจะหลับไหมคะไม่มีทางหลับนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินแมกนีเซียมเข้าไปนะคะโดยเฉพาะอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงๆก็จะช่วยลดในเรื่องของความเครียดความตื่นเต้นลงได้ก็จะทำให้การหลับดีขึ้นอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงก็ได้แก่กลุ่มพืชผักใบเขียวค่ะคะน้าก็มีผักโขมก็มีนะคะหรือผลไม้อาจจะเลือกรับประทานกล้วยรวมทั้งถั่วเหลืองเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกอาหารได้อย่างหลากหลายอีกชนิดหนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของแคลเซียมค่ะควรเลือกอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆเพราะว่าแคลเซียมก็มีผลในการกระตุ้นเมลาโทนินได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะกลุ่มพืชผักที่ให้สีเขียวนมโยเกิร์ตหรือแม้กระทั่งน้ำส้มคั้นก็เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีที่ควรที่จะเลือกรับประทานค่ะ ข้อแรกเลยนะคะสถานที่นอนเป็นเรื่องสำคัญมากห้องนอนควรจะต้องสะอาดเครื่องนอนหมอนผ้าปูที่นอนนะคะมีการทำความสะอาดหอมเลยนะคะเข้าไปนอนไม่ใช่ว่าเหม็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะต้องเป็นห้องที่มืดแล้วก็ ในขณะนอนไม่ควรที่จะมีแสงสว่างเล็ดลอดเพื่อให้เราสามารถหลับได้สนิทและเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวนี้ติดในเรื่องของโทรศัพท์ใช่ไหมคะอยากจะแนะนำเลยค่ะว่าต้องปิดโทรศัพท์ไม่ควรจะมีการเปิดโทรทัศน์หรือว่าฟังเพลงในขณะที่เราจะนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งรบกวนการนอนเป็นอย่างมากจะทำให้เรานอนหลับไม่สนิทค่ะในขณะเดียวกันนะคะถ้าเรารู้สึกอ่อนเพลียในช่วงกลางวันแล้วอยากจะงีบนะคะ ก็ไม่ควรที่จะนอนกลางวันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะไม่ควรเกิน30นาทีค่ะเพราะถ้าเกิดเรานอนกลางวันในระยะเวลาที่ยาวนานจะมีผลกระทบต่อการนอนในช่วงกลางคืนค่ะทำให้เราทำไมคะนอนไม่หลับเหมือนกันค่ะข้อ3นะคะไม่ควรที่จะออกกำลังกายก่อนที่จะนอนหลับเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นการทำงานต่างๆของระบบร่างกายการออกกำลังกายนั้นเนี่ยสามารถทำได้แต่ควรจะก่อนการนอนหลับประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้ระบบต่างๆในร่างกายนั้นเนี่ยมีการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะคะข้อ4ค่ะก่อนนอนนะคะในเรื่องของอาหารต้องไม่กินอีกแล้วค่ะไม่ใช่ว่าจะนอนแล้วก็ยังหยิบขนมไปอยู่ที่เตียงอีกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกแน่นท้องไม่สบายที่สำคัญก็คือว่ามันก็จะมีในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานเสียต่อในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอาหารที่ควรจะกินก่อนนอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการนะคะ สามารถกินได้ที่เป็นแบบเบาๆ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นน้ำผลไม้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นผัก ไม่ควรจะกินประเภทข้าวแป้ง ไขมัน หรือโปรตีนสูงๆอีกแล้วนะคะ ข้อที่5นะคะ ก็คือในเรื่องของการจัดท่านอนค่ะ เราควรจะมีการจัดท่านอนในท่าที่ทำให้เรารู้สึกสบายตัวนะคะ ท่านอนสำคัญมาก เราควรจะนอนหงาย การนอนตะแคงไปข้างหนึ่งข้างใดรู้ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น หน้าเนี่ยค่ะ จะยับเป็นริ้วรอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากสวยด้วยนะคะ ต้องนอนหงายนะคะ จะได้ทำให้เกิดสมดุลของหน้า และที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าจะต้องรู้จักในเรื่องของการผ่อนคลายทางด้านจิตใจนะคะ การทำสมาธิก่อนนอนก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยากฝากไว้นะคะ คุณภาพของการนอนเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่งผลต่อคุณภาพของชีวิต พบกับคลับสุขภาพกับอออสได้ใหม่นะคะ ในทุกวันพฤหัสบดีค่ะ หากมีข้อสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่า inbox เข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมค่ะ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง